สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวนะคะ มีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกเทียนทองมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นนะคะ ตาระฆังนะคะ ใช้2สีค่ะ สีเหลือง2เส้นนะคะ แล้วก็สีขาว2เส้นนะคะ ราคาม้วนละ15 บาทนะคะ ใช้ดีไม่แตกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นตาระฆังนะคะ เบอร์2ค่ะจำนวน4เส้นค่ะ สีเหลือง2เส้น สีขาว2เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ35เซนติเมตรค่ะ ตัดทั้ง2ด้านให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ จับ4เส้นนะคะ มาเรียงกันให้เสมอกันนะคะ เรียงไปให้เสมอกันแล้วก็ จากตรงนี้นะคะ ถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับค่ะ ก็คือ9เซนติเมตรครึ่งนะคะ จับเส้นที่1มาเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่2นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่1ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่2ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องนะคะ เนี่ยค่ะ เอามาคล้องผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ แล้วเราก็กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนนะคะ เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ พับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนนะคะ เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือค่ะ สอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนคือเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อไปเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายนะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้นะคะไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จับปลายริบบิ้นกลับมานะคะ เอาใหม่นะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับไปทางซ้ายนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย เรานำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ แล้วก็จับตรงกลางเส้นริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในค่ะหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างนะคะ เส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำนะคะ เส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ นำเส้นนี้หลบมานะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นพับปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางซ้ายค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวาค่ะ แล้วก็จับตรงกลางเส้นริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นจับตรงกลางเส้นริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปใต้ล่างนะคะ เส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วเราก็จับปลายเส้นริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะพับกลับมานะคะ ทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปใต้ล่างนะคะกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มเส้นสีเหลืองนะคะ ที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปด้านบนของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นมาทะลุออกนะคะกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ อันนี้นะคะก็คือขอบของเส้นที่เราทำนะคะ ให้ดึงไว้ประมาณนี้นะคะ ให้เท่ากับขอบด้านล่างนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้ามานะคะ เข้าหาตัวเรานะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะ บนเส้นสีขาวเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านบนนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ปลายริบบิ้นก็เหลือประมาณขอบของฐานนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ สอดเข้าไปด้านบนของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นมาทะลุออกด้านบนนี้นะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ขอบริบบิ้นก็เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้เข้ามานะคะ หาตัวเรานะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปนะคะ ด้านบนของเส้น ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านบนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มเส้นนะคะ ที่อยู่จากทางซ้ายมือเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ กลับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางซ้ายค่ะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ มาทะลุออกด้านล่างนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เอาสองเส้นนี้หลบมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายมือ เรานำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายมือนะคะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ